ไอ้จิ้มจ้ะจิ้มรสเลย ได้แล้วค่ะ แชร์มาเฟซหนูก็ได้ จากเฟซหนูไหมเดี๋ยวเฟซหนูไปก็ได้มา โอ้ยคอนหูนี่แหละเอาเพชรบอ เพชรเพชร
5 เมตร 5 เมตร
5 เมตรทำไมไม่เอาเผ็ดๆเลยจ้า
รับรองว่าแซ่บไหมล่ะเผ็ดเผ็ด
แซ่บแซ่บเหมือนแม่ค้านี่เลยนี่ผงชูรสนี่ใส่ลงไปนี่แซ่บ
อ่ะตามนั้น
สุดท้ายที่ไม่เห็นอันนี้บัว
อ๋อไม่ต้องย่านหรอกคนดังแล้วไม่ต้องย่านหรอก โอ้น้ำลาย
เลี่ยเลี่ยหรือปากรวบๆเลย แล้วอยากแม่ค้าเด่น นี่เด้พัดให้ล่า บ่มีบ่มี เจ็ดโหลด เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์น้ำแผ่นได้อีกนะ จ้า ปลาร้าจ้าแซ่บ ไอ้จิ้มจ้าจิ้มรสเลย
น่าจะอร่อยแหละดูทรงแล้ว
ที่ชิมรสชาติตัวเองเลยค่ะขาดเหลืออะไรบอกได้นะคะ เพราะผมอยากอายเจ้าได้เหมือนที่นี่
ก็บอกแล้วไม่ได้เห็นหน้าอยู่แล้ว
ไปกินกับใครกินกับแฟนเหรอ ตำวะนี่
ยำเราเลย
คือว่าตำเน่ จากตำเม
ยกหน่อย
40จ้า
ยกหน่อย
ได้แล้วค่ะ